มึงไม่ต้องใช้ sound หรอกแรงขนาดนี้เสียงมันถึงอยู่แล้วไอ้เบสคือต่อกูก็ถือเป็นน้ำส้มสายชูตามร้านก๋วยเตี๋ยวเลยคือไอตัวเนี้ยผมจะบอกให้ว่าอันเนี้ยคือคือเราใช้ง่ายๆใช้อาบน้ำตอนเช้าเวลาเราตื่นมาเช้ากลางคืนก็ได้พอตัวเราเริ่มแห้งเราก็ใช้ตัวนี้โปะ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 เป็นแบบ
เป็น shower serum
ตบตบ
บำรุงบำรุงแต่ว่าตัวที่จ้าบสุดที่ผมชอบวันเนี้ยตัวนี้เลย
ใช่ โลชั่น
บอดี้
body lotion
โลชั่นบัตเตอร์โลชั่น
เหนื่อยอะไรมาวะ
ไม่แต่แต่
ปลุกตบจบ
ใช่แต่จริงๆ คือถ้าใช้
จบ
essence กับโลชั่นอะคู่กันอะมันจะ
ผสมกันเลย
ช่วยแบบ boost
ฟัง
สูตรเร่ง
แบบเร่งด่วน
น้ำจริงจังมาก
แบบเร่งด่วน
หันกล้องมาทางนี้เลยเลย
เพราะว่ามันเป็นวิตามินซีเข้มข้นทำให้ผิวใสสดชื่น
ไอ้ฟังทางนี้เออโอเคอ่าพี่ปั้นพูดอะไรพี่โทษไทยครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคเซตเนี่ยกู้ผิวเร่งด่วนอันนี้เลยค่ะ
ปลุกตบ
เออ
จบปลุกเนี่ยคือใช้ shower serum อาบน้ำซึมไว
เรา
ไม่เหนอะหนะ
เราก็อ่านตามบีบเป๊ะเลยขยายหน่อยขยายขยายความอ่ะ
เอ้าอ่านดิผม คือผมอะเป็นพวกชอบการอ่านตั้งแต่เด็กเวลาเราอ่านเนี่ยมันต้องชัดทุกคำมาเรามาฝึกกันต่อด้วยปลุก
อ่า
ปลุก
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 ตบ
ตบ
จบ
จบ
ใช้
ใช้
shower serum
ชาวเซรั่ม
อาบน้ำซึมไว
อาบน้ำซึมไว้
ไม่เหนียวเหนอะหนะ
ไม่เหนียวนุ่นนะ
อ่าดูเหนียวดูเหนียวอยู่แต่ไม่เป็นไรใช้ body essence อ่านว่าอะไรวะ
เอส
เอ่อ essence อืม
essence
Essence
เออเขาอ่านดีกว่าดีกว่าฉันเยอะผิว
ผิว
เนียนนุ่ม
ผิวนี่
เนียน
อีกที
อีกที
โอ้ย
อีกที
ได้
please อืม
โอ้ย เสียงแบบ อย่างนี้เลยเสียงแบบ
พี่วิวแล้วผมก็รู้สึกเขินไปด้วยเลยไม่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 
อีกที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 
แหมออกรายการไม่เสียงแบบนี้
เอาเสียงดังกว่าเดิม เอาเสียงดังกว่าเดิม อ่ะเร็ว
ผมไม่ไม่ไม่ผมผมกำลังงงอยู่ตัวผมก็ต้องวิเคราะห์ไปอยู่ว่าว่าเวลาทำไมว่าออกออกรายการปุ๊บ ต้องทำตัวแบบเป็นผู้ใหญ่แต่เวลาอยู่หลังกล้องเป็นผู้ใหญ่แบบออกรายการนั่นแหละก็คืออะไรวะ
หอมไงหอม
อีกที
ไม่ไม่เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้วเก็บไว้เก็บไว้พรุ่งนี้เก็บไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำเออก็คือเอาเป็นว่าอ่ะเอาเอาอ่ะถึงขนาดสามอย่างนี้แล้วใครกำลังอยากแดกพายนะรู้สึกว่า
หอม ไม่กลิ่นมันหอม ไม่ใช่
กำลังหิวเลยขอหน่อย
ไม่ใช่
อ่าเอาไปอันนี้เป็นพาย
ผสมวิตามินซี
เออ
เออ
เออใครอยากกินพายอ่ะก็อันนี้ชิ้นใหญ่หน่อยกินแล้วมันอ่ะขายพายก่อนอันนี้พาย
เอา เอา อันนี้พาย
คือเอาไปซื้อซื้อได้ใครหิว
ซื้อได้
ซื้อได้ใครหิว
ซื้อได้ใครหิว
กินเยอะๆนะ อะไรอ่ะ
กินเยอะๆนะ
อ่าโอเค
ทุกคนซื้อเยอะๆนะคะกินเยอะๆเยอะๆ
อืมอืม อันนี้อะไรวะ
เป็นไอ้นี่ packaging ของเขา
แพ็กเกจจิ้ง
สวยเอามาตั้งโชว์เออ
อ่าแพ็กเกจิ้ง โอ้
เราก็ไปบอกพายเพ
เออ
ยเออ
เอาเป็นว่าเมื่อกี้ข้ามไปข้ามไปก่อนแพ็กเกจจิ้งเขาเขาสวยดินึกถึงพายตอนเด็กๆเอาจริง
แพ็กเกจิ้งอ๋อ
ให้เพื่อนๆไปกดดูตะกร้ากันได้เลยนะคะ
ป่ะใคร ใครใครดูแล้วแล้วนึกถึงตอนเด็กป่ะล่ะเบสขออ่านคอมเมนต์นี่หน่อยดิ
แบบมีหลายตะกร้ามาก
อ่าเซต special set.
อ่ะใครใครคิดถึงตอนเด็กบ้างบอกมาสามารถไอ้เบสขออ่านนี่หน่อยกูว่าแล้วกูอยากอ่าน